สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านครับ ยามบ่ายวันนี้ฮะ เราอยู่กับเบาะญี่ปุ่นนะครับ และกระจกหลังบานสไลด์พร้อมกับหลังคามือสองสภาพมือหนึ่ง นะครับ พรุ่งนี้ทำการติดตั้งนะครับ คิวนี้ได้พรุ่งนี้แล้วนะฮะทำการเย็บเบาะเรียบร้อยนะฮะ กระจกมาจากโรงงานนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะทำสีนะครับ พร้อมประกอบงานในส่วนของหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ เป็น Isuzu Dmax นะครับ ปีประมาณ ศูนย์เจ็ด นะครับ เรียกว่ารุ่นโฉมแพลตินัมนะครับ หรือ Gold Series นั่นเองนะฮะ เป็นรถแคปนะฮะ เราจะเห็นได้นะครับว่า หลังคานั้นยาวกว่านะครับ สี่ประตูโดยทั่วไปนะฮะ เป็นสีฟ้าอ่อนนะฮะ ดูรอบตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละรายการนะครับ ประกอบเสร็จแล้วอุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาไล่เรียงตั้งแต่กระจกนะครับ ตัวนี้กระจกบานสไลด์นะฮะ ถอดกระจกเก่าออกนะฮะ ใส่กระจกใหม่เข้าไปนะครับ สามารถเปิดคุยกันได้ส่งของกันได้โดยที่ไม่ต้องจอดรถนะครับ เบาะญี่ปุ่นนะครับสำหรับเบาะญี่ปุ่นอันนี้ทำไมดูใหญ่ยังนะฮะ ดูใหญ่แล้วก็ใหญ่โตทีเดียวนะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเป็น รถที่ไม่มีกระบะ liner นะฮะ ผมต้องแจ้งอย่างนี้นะฮะ รถที่มีกระบะ liner กับไม่มีกระบะ liner ใส่เบาะญี่ปุ่นแตกกันแตกต่างกันนะครับ สำหรับรถที่มีกระบะ liner นะครับ เบาะญี่ปุ่นจะแคบนะครับ และเล็กกว่า นะครับสำหรับรถที่ไม่มี liner นะฮะ ถ้ารถที่ไม่มี liner ต้องเย็บให้กว้างกว่า ใหญ่กว่า โดยทั่วไปนะครับ ไม่สามารถใส่แทนกันได้นะฮะ เราจะสังเกตเห็นเลยนะฮะว่าทุกครั้งที่น้ารีวิวส่วนใหญ่เบาะจะแคบและก็เล็กนะครับ เนื่องจากว่ารถโดยทั่วไปจะมีกระบะ liner แต่สำหรับคันนี้ไม่มีกระบะ liner นะฮะ เพราะฉะนั้นเบาะนะครับ เบาะแคป นะครับ อันนี้พูดถึงเบาะญี่ปุ่นนะสำหรับรถแคปนะฮะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ยาวกว่านะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ มีชิ้นท้ายนะฮะ ชิ้นนี้ฮะ ซ้ายขวานะครับ สองชิ้นแล้วนะครับ ตรงกลางอีกสองชิ้นฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงกลางสองชิ้นฮะ ซุ้มล้อซ้ายขวาอีกสองชิ้นฮะ รวมเป็นหกชิ้นนะครับ ด้านสำหรับโรงงานนะครับ โรงงานเบาะสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็จะไม่มีข้างซ้ายขวา มีตรงกลางอย่างเดียวนะครับ เป็นเจ็ดชิ้นนะครับ แล้วก็แปดชิ้นชิ้นนี้แยกกันนะครับ นี่ฮะ ยกได้แยกกันได้นะครับ แบบนี้ อันนี้ใส่แก้วน้ำเล็กๆนะฮะ อันนี้ใส่ขวดน้ำใหญ่ได้เลยนะครับ โอเค จบในส่วนของกระจกนะครับ กับเบาะญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะมาต่อกันที่หลังคานะครับสำหรับหลังคาหลังนี้เป็นหลังคาซีรีส์ห้านะครับ จากค่าย Carry Boy นะฮะ เราจะเห็นได้เลยว่านี่แบรนด์ Carry Boy นะฮะ เป็นหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งสักหลาดร่องกระจกด้านด้านในนี้นะเปลี่ยนให้นะครับ ในร่องนี้เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับทำการซีลเก็บพ่นข้างเรียบร้อยนะฮะ รวมถึงยางด้าน ด้านในนะครับทำความสะอาดเก็บงานให้เรียบร้อยฮะ ในส่วนของไฟเบรกหลังคาตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ฮะเปลี่ยนให้ใหม่ใช้งานได้นะฮะกุญแจใหม่กิ๊บนะฮะใช้งานได้มีสองดอกเลยนะครับ แบบนี้ฮะ กุญแจใหม่นะครับ ไฟในเก๋งติดโช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้นะฮะมาดูผ้าข้างในกันหน่อย ตัวนี้ฮะ นี่นะครับ โช้คใช้ได้นะเปิดแล้ว นี่ฮะฝาท้ายยังค้างอยู่ไม่หล่นนะครับทางซ้ายและขวานะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มนะฮะใช้ได้เลยนะครับ โอเคมาดูผ้ากับดูนี่ฮะ ไฟในเก๋งเป็นไงครับใหม่กิ๊บเลยเพราะน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับส่วนผ้าไม่ต้องพูดถึงฮะผ้าเราเย็บใหม่นะครับสำหรับหลังนี้เย็บให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับหลังคามือสองสภาพมือหนึ่งนะครับพร้อมเบาะญี่ปุ่นพร้อมกระจกหลังบานสไลด์นะครับ สามารถสอบถาม inbox ทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะครับได้เลยหรือโทรได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่น้าให้ไว้เลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้านะฮะ ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาอยู่รีบเลยนะครับเรามีสินค้าเอาไว้บริการท่านทุกรูปแบบนะครับแล้วแต่งบประมาณของลูกค้าจะมีเท่าไหร่นะครับเราคุยกันได้เลยนะครับต้องการซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดซีรีส์ จี สาม นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะญี่ปุ่นนะครับต้องการแบบมีกระบะ liner หรือไม่มีกระบะ liner นะครับต้องการสีอะไรเราคุยกันได้นะฮะสำหรับ อีซูซุ ตัวนี้ใช้เป็นสีเทาเข้มตัดด้วยเทาอ่อนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้ให้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ